คุณโยมเคยสังเกตไหม ไอ้นิ้วเท้าของเราเนี่ยเราเคยเดินไปเตะไอ้นู่นเตะไอ้นี่ นะดูแล้วเหมือนมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ นอกจากมันจะมอบความเจ็บปวดให้แก่ตัวของเรา โยมถ้าหากว่าไม่มีนิ้วเท้าเนี่ย ก็คงถือว่าร่างกายของเรานั้นคงไม่ครบบริบูรณ์ใช่ไหม ฉะนั้นดังนั้นไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยมันอาจจะเป็นปัจจัยทำให้ชีวิตของเรานั้นมันสมบูรณ์ขึ้นมาก็เป็นไปได้นะคุณโยม หากเรานั้นเคยล้ม เคยผิดพลาดเคยร้องไห้เคยเสียใจ นะมันอาจจะทำให้เรานั้นรู้คุณค่าของความสุขในชีวิตของเรามากขึ้นก็เป็นไปได้ หากเรานั้นเคยเจ็บปวดเคยเสียใจเคยทรมาน มันก็อาจจะทำให้เรานั้นเข้าใจในชีวิตของเรานั้นก็เป็นไปได้นะคุณโยม ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมันเข้ามากระทบให้มองเป็นบทเรียนและสู้ดำเนินต่อไปอย่างเข้มแข็งนะ เก็บเป็นข้อคิดเจริญพร